จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อตัวตุ่นอวกาศสีแดงอย่าง Knuckles จะต้องใช้ชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ โดยที่เขาจะต้องฝึกฝนเวดวิปเปิลให้รู้จักวิถีแห่งนักรบแอคีนาสวัสดีครับ วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์จากทางพาราเมาท์อย่าง Knuckles ปี สองพันยี่สิบสี่ กันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้ว ไปรับชมกันได้เลยครับ เรื่องได้เปิดมาที่ตัวตุ่นอวกาศสีแดงที่มีชื่อว่า Knuckles เอเลี่ยนที่มีพลังทำลายล้างครับ เขาได้ทำการฝึกซ้อมการต่อสู้ ไม่ว่าจะหลบหลีกทั้งอุปสรรคและคมของลูกธนู Knuckles ได้ทำการฝึกฝนอย่างหนัก เพื่อที่ตัวเขาจะได้เป็นสุดยอดนักรบ และเขามักจะฝึกฝนแบบนี้อยู่เป็นประจำทุกๆเช้า หลังจากที่เรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นที่ดาวเห็ดที่อยู่อาศัยของตุ่นอวกาศพวกนี้ครับ หลังจากที่ด็อกเตอร์โรบอตนิกได้ทำการหลอกใช้ให้ Knuckles เข้าต่อสู้กับโซนิกเพื่อที่ปกป้องเพชรมรกต จนสุดท้าย Knuckles ก็ร่วมมือกับโซนิกและเทล พวกเขาได้ทำการโค่นหุ่นยนต์ของด็อกเตอร์โรบอตนิกไปได้ และช่วยกอบกู้จักรวาลเอาไว้ ทำให้พวกเขาทั้งสามตัวครับได้เป็นเพื่อนกัน และอาศัยอยู่ที่กรีนฮิลล์ ภาพตัดมาที่ปัจจุบัน Knuckles ที่เห็นว่าตอนนี้มีควันลอยขึ้นมาจากบ้านของวาโลสกี้ Knuckles จึงคิดว่าที่นั่นจะต้องตกอยู่ในอันตรายแน่ๆ ตัวตุ่นอวกาศครับจึงมุ่งหน้าไปที่นั่นก่อนที่มุดลงใต้ดิน เมื่อได้จังหวะเขาจึงเข้าจัดการกับคนเจาะคอนกรีต ก่อนที่อีกคนครับจะถูกจัดการมัดเอาไว้ จนสุดท้าย Knuckles ก็สามารถจัดการเก็บพวกคนงานไปจนหมด และเมื่อแมดดี้ออกมาเห็นแบบนั้น ก็ทำให้เธอตกใจอย่างมาก คนงานก็ถามว่านี่มันคืออะไร เรามาซ่อมแซมบ้านให้คุณ แต่ทว่าพวกเขากลับถูกเล่นงานแบบนี้ แมดดี้จึงอ้างว่าเด็กในบ้านของเธอนั้นมีอยู่คนหนึ่งที่ชอบจินตนาการว่าตนเองคือนักรบ เขามักจะทำเรื่องแบบนี้ ฝึกฝนอยู่เป็นประจำ เธอพยายามไกล่เกลี่ยครับ แต่ทว่าคนงานก็ไม่ยอม แถมยังขู่อีกว่าจะไปฟ้องทนายความให้เอาเรื่องกับแมดดี้ หลังจากนั้นแมดดี้ก็เห็นเศษขนม ซึ่งมันก็คือเศษขนมที่ Knuckles กำลังนอนกินอย่างสบายใจเฉิบ แมดดี้พยายามที่ทำใจกับเรื่องนี้ ส่วนทางด้านของโซนิกกับเทล ทั้งสองครับกำลังคุยกันเกี่ยวกับการซ่อมแซมห้องนั่งเล่น ที่ตอนกลางคืนนั้นภายในห้องมันจะหนาวมากๆ หลังจากนั้นแมดดี้ก็ได้เข้ามาคุยกับทั้งสอง เธอทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของเพื่อนตัวตุ่นอวกาศสีแดงแล้วโซนิกก็บอกว่า Knuckles จำเป็นจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ ที่จะกลายเป็นบ้านของเขา และขอเวลาให้กับ Knuckles โซนิกจึงอาสาที่เข้าไปคุยกับตัวตุ่นสีแดงให้ แมดดี้จึงบอกให้โซนิกรีบไปคุยในตอนนี้เลย เพราะว่าตอนนี้ครับหมาของเราอยู่บนหลังคาแล้ว ตอนนี้ Knuckles กำลังสอนเจ้าหมาออซซี่ครับให้รู้จักการเป็นนักรบโซนิกกับเทลจึงเข้าไปคุยโซนิกบอกว่าเห็นไหมที่นี่สวยงามมากกรีนฮิลนั้นเหมาะสำหรับการเป็นที่อยู่อาศัยแต่ทว่า Knuckles ก็ไม่ค่อยจะชอบที่นี่สักเท่าไหร่โซนิกจึงขอคุยอย่างจริงๆจังๆเขาบอกว่าการย้ายมาอยู่โลกใบใหม่นี้ครับแรกๆก็จะยากลำบากแต่ขอให้เชื่อตัวเขาเถอะว่าดาวเคราะห์ดวงนี้มีความพิเศษและมันก็คือบ้านของนายในตอนนี้ Knuckles ก็ตอบกลับไปว่านักรบอิคิน่านั้นไม่มีบ้านหรอกฉันอยู่บนโลกใบนี้เพียงเพราะว่าฉันสัญญากับนายและจิ้งจอกเอาไว้ว่าฉันจะช่วยปกป้องมันเอาไว้โซนิกก็บอกว่าตอนนี้ไม่มีสงครามไม่มีศัตรูแล้วตอนนี้นายต้องปล่อยวางและพักได้แล้วทำตัวสบายๆให้เหมือนกับบ้านเหมือนกับฉันที่ไปทำเรื่องสนุกๆและหลังจากนั้น Knuckles ก็นั่งสมาธิจนกระทั่งคิดได้ว่าจะต้องทำให้ที่นี่ครับเป็นเหมือนกับบ้าน เช้าวันต่อมาแมดดี้ก็ต้องตกใจอย่างสุดขีดเมื่อเธอพบว่าที่โต๊ะอาหารเจ้า Knuckles นั้นได้ทำบัลลังก์เอาไว้เธอจึงถามว่าทำไมบัลลังก์ถึงมาอยู่ที่นี่ได้ก่อนที่โซนิกกับเทลจะตามมาและพบว่าตอนนี้ Knuckles ได้กำหนดบทบาทของตนเองเอาไว้ว่าเขาเป็นเจ้าของบัลลังก์นี้และใครที่จะมานั่งบัลลังก์นี้ครับจะต้องเอาชนะเขาไปให้ได้เสียก่อนโดยการต่อสู้วิถีของนักรบ Knuckles จึงจับเอาเจ้าหมาออซซี่มาเป็นนักรบของเขาซึ่งในตอนนั้นแมดดี้ก็เริ่มไม่พอใจแล้วครับที่เจ้าตัวตุ่นทำแบบนี้ในบ้าน Knuckles ก็บอกว่าเจ้าหมาออซซี่จะต้องต่อสู้กับศัตรูของเขานั่นก็คือบุรุษไปรษณีย์หลังจากที่ Knuckles จับตัวเขาเอาไว้และนั่นครับก็สร้างความไม่พอใจให้กับแมดดี้อย่างมากเธอจึงสั่งกักบริเวณ Knuckles และให้อยู่แต่ในห้องเท่านั้น โซนิกก็แนะนำว่าอย่าไปมีเรื่องกับแมดดี้จะดีกว่าหลังจากที่กักบริเวณตัวตุ่นไปแล้วเทลก็บอกข่าวร้ายว่าเจ้า Knuckles นั้นได้สร้างบัลลังก์โดยใช้ชิ้นส่วนของรถแมดดี้ครับทำให้เธอนั้นเดินทางไปทำงานไม่ได้แมดดี้จึงทำการโทรหาเวดเพื่อให้เวดมารับเวดก็ไม่ว่างเขากำลังแข่งโยนโบลิ่งอยู่โดยที่เวดจะต้องโยนโบลิ่งให้ชนะซูซี่เด็กหญิงวัยห้าขวบครับเพื่อที่จะร่วมทีมกับแจ็คซินแคร์ไปร่วมการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ที่มาถึงเวดบอกกับแจ็คไปว่ารับรองว่าในงานแข่งขันเขาจะต้องทำได้ดีกว่านี้แน่ๆแต่ทว่าแจ็คก็ไม่ให้โอกาสครับเขาทำการยึดเสื้อแจ็คเก็ตของเวดไปพร้อมทั้งแต่งตั้งให้ซูซี่ไปร่วมแข่งขันกับเขาแจ็คให้เหตุผลว่าพ่อแม่ของเด็กหญิงนั้นมีรถที่พาพวกเขาไปร่วมแข่งขันได้และนั่นก็ทำให้เวดเสียใจอย่างมาก ทางด้านของ Knuckles ที่ถูกกักบริเวณตอนนี้ก็ทำให้เขาเบื่ออย่างมากโซนิกก็เข้ามาแนะนำกิจกรรมต่างๆครับให้กับ Knuckles ทั้งอ่านหนังสือการ์ตูนร้องเพลงวิดีโอเกมหลังจากที่โซนิกจากไป Knuckles ก็ภาวนาครับที่ขอพบกับผู้เฒ่าตัวตุ่นผู้ทรงปัญญาเพื่อที่ขอคำแนะนำถึงเป้าหมายของเขาและในตอนนั้นหัวหน้าประชาคามักผู้เฒ่าตัวตุ่นก็ปรากฏตัว Knuckles จึงถามว่าหลังจากที่ภารกิจของเขาสำเร็จช่วยปกป้องเพชรมรกตไปได้ชะตากรรมของเขาจะเป็นยังไงต่อผู้เฒ่าได้บอกว่าภารกิจของนายยังไม่เสร็จสมบูรณ์มันเพิ่งจะเริ่มต้นเขาบอกว่าตอนนี้ Knuckles คือนักรบอีคิน่าคนสุดท้ายภารกิจของตัวตุ่นก็คือให้ Knuckles ช่วยหานักรบและฝึกฝนเขาให้เป็นนักรบอีคิน่าคนต่อไปเพื่อที่สืบทอดวิถีแห่งชนเผ่าของพวกเขา Knuckles จึงถามว่าแล้วข้าจะไปหาคนคนนั้นจากที่ไหนกันล่ะผู้เฒ่าก็บอกว่าชายคนนี้ครับที่มีชื่อว่าเวดบิปเปอร์ Knuckles ก็บอกว่าเขารู้จักชายคนนี้ชายคนนี้ไม่ใช่นักรบผู้ยิ่งใหญ่เลยผู้เฒ่าจึงแนะว่าเวดนั้นต้องการจะร่วมการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ของแชมเปี้ยนที่รัฐรีโนเนวาดาคำสั่งสุดท้ายครับก็คือให้ฝึกฝนเวดให้เป็นนักรบให้ได้ก่อนที่ผู้เฒ่าจะออกไปทางหน้าต่าง Knuckles จึงปฏิญาณตนว่าจะไม่ทำให้ผู้เฒ่านั้นผิดหวัง ส่วนทางด้านของเวดหลังจากที่ถูกตอกย้ำมาเขาจึงทำการฝึกฝนตัวเองครับแต่ทว่ามันก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า Knuckles จึงเข้ามาช่วยเอาไว้หลังจากนั้น Knuckles ก็บอกว่าเขาจะเป็นคนฝึกฝนให้กับเวดเองในการเข้าร่วมการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ของแชมเปี้ยนที่รัฐรีโนเนวาดาและเขาจะพาเวดไปที่นั่นเองเมื่อเป้าหมายของพวกเขาคือสิ่งเดียวกันครับเวดจึงยอมตกลงที่ฝึกฝนกับ Knuckles Knuckles จึงรับปากว่าจะฝึกฝนให้เวดนั้นเป็นนักรบให้ได้และจะต้องแข็งแกร่งขึ้น พวกเขาได้ออกเดินทางครับเพื่อที่เข้าร่วมการแข่งขันเวดจึงถามงานอดิเรกของ Knuckles แต่ทว่า Knuckles ก็ไม่รู้จักเวดจึงถามว่าแล้วร้องเพลงล่ะเขาจึงทำการร้องเพลงให้กับ Knuckles ได้ฟังแต่ทว่าตัวตุ่นสีแดงก็ทำลายเครื่องเสียงทิ้งไป เมื่อทั้งสองเดินทางออกจากกรีนฮิลล์สัญญาณของ Knuckles ครับก็ถูกส่งไปยังองค์กรลับองค์กรหนึ่งที่มีชื่อว่า จี ยู เอ็น ซึ่งที่นั่นครับก็มีเจ้าหน้าที่วินลับบีและเจ้าหน้าที่เมสันอยู่ก่อนที่แฟรี่จะเข้ามาแจ้งว่าตอนนี้ Knuckles ได้ออกจากพื้นที่กรีนฮิลล์แล้วหลังจากนั้นทั้งสองจึงร่วมมือกันเมสันจึงทำการเปิดประตูมิติด้วยวงแหวนซึ่งโลกตรงข้ามนั้นก็คือดาวเห็ดเมสันจึงทำการถีบแฟรี่เข้าไปที่นั่นหลังจากทราบเรื่องพวกเขาจึงติดต่อไปขออาวุธสนับสนุนครับเพราะว่าเจ้า Knuckles นั้นมีพลังมหาศาลเมื่อได้ยินแบบนั้นพวกเขาจึงได้รับอาวุธทรงพลังที่สร้างขึ้นจากขนของ Knuckles ทั้งปืนและหมัดจากพลังตัวตุ่นสีแดง ส่วนทางด้านของ Knuckles กับเวดทั้งสองได้เดินทางมาถึงยังสนามโบว์ลิ่ง Knuckles ก็แปลกใจอย่างมากที่สถานที่แห่งนี้ครับไม่เหมือนกับสนามรบเลยเวดก็บอกว่าที่นี่ครับมีการเดิมพันหลายอย่างก่อนที่เขาจะโชว์ให้ Knuckles ได้ดูถึงการโยนโบว์ลิ่ง เวดจึงเล่าเรื่องของพ่อเขาให้ฟังว่าจริงๆแล้วเขารักโบลิ่งอย่างมากเพราะว่าพ่อของเขาเป็นคนสอนเล่นโบลิ่งเมื่อพ่อของเขาทิ้งครอบครัวไปทุกครั้งที่ได้เล่นโบลิ่งก็เหมือนกับพ่ออยู่ใกล้ๆหลังจากนั้นเวดก็ได้ให้ Knuckles นั้นลองโยนดูบ้างซึ่ง Knuckles ก็ปาโบลิ่งได้อย่างยอดเยี่ยมก่อนที่วินลับบีกับเมสันจะเปิดประตูมิติเดินทางมาที่นั่นครับพวกเขาปรากฏตัวพร้อมกับอาวุธทรงพลังของตัวตุ่นก่อนที่วินลับบีจะเปิดฉากโจมตีทำให้ผู้คนที่อยู่ที่นั่นแตกตื่นอย่างมากครับ Knuckles จึงเข้าไปปะทะกับเมสันแต่ถ้าว่าพลังของหมัดทั้งสองนั้นก็เท่ากัน Knuckles จึงสอยหมัดอีกข้างหนึ่งไปที่เมสันครับจนทำให้เขากระเด็นไปก่อนที่ตัวตุ่นจะทำลายปืนของวินลับบีไปจนกระทั่งวินลับบีก็กระหน่ำยิงไปที่ Knuckles ตอนนี้ทั้งสองคนนั้นเข้าไปรุมตุ่นอวกาศหนึ่งตัว จนสุดท้ายพวกเขาก็เปิดประตูมิติให้ Knuckles นั้นร่วงลงไปยังกรงม่านพลัง เมื่อจับ Knuckles ได้แล้วพวกเขาจึงเดินทางจากไป ส่วนทางด้านของเวทที่คิดว่าตัวเองจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วและบังเอิญอย่างมากครับที่พวกมันนั้นได้ทิ้งปืนพลังสีแดงเอาไว้กับพื้น และเรื่องราวในตอนที่หนึ่งก็ตัดจบเอาไว้เพียงเท่านี้
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ